อุ๊ย อุ๊ย
แค่เริ่มก็เหมือนเทพเจ้าจะอวยพรแล้วล่ะครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนนั่ง Shinkanzen ไปเที่ยวนิกโกะ โดยใช้บัตร JR Tokyo wide pass เดินทางยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ
ทุกคนครับพอเราได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะเราก็ใช้ตัวบัตร JR wide pass นะครับตัวนี้นะไม่ได้ใช้ตั๋วที่เรากดจองใหม่นะให้ใช้ตั๋วใบเดิม JR Tokyo wide pass เพื่อเข้าที่สถานีนะครับเข้าที่เครื่องปกติได้เลยนะไป ทีนี้เข้ามาใช่ไหมครับก็เดินตามป้าย Shinkanzen มาเรื่อยๆเนาะอย่างของเราเมื่อกี้เราดูที่บอร์ดแล้วของเรามันเป็น track ชานชาลาที่20แล้วก็เดินตามป้ายไปเรื่อยเพื่อไปชานชาลา20นะครับ อ๋อลืมบอกว่าตัว Shinkanzen น่ะมันจะไม่ได้วิ่งตรงไปที่นิโกะเลยนะครับมันต้องไปลงที่สถานีอุซึโนมิยะแล้วก็เปลี่ยนไปสายรถไฟไปสายนิโกะไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ ไหนล่ะ แผ่น22อ้าวออกนี่เหรอ ใช่
อ๋อ อันนี้ขึ้นไปกินข้างบนได้ไหม
ได้
ว้าวเฮ้ยดูเบนโตะ
อ่าลองดูกันก็ได้
เบนโตะอร่อยอ่ะชอบมากเมื่อวานกินข้าวปั้นไปอร่อย
ว่า ทุกคนครับเราในสถานีเขาก็จะมีร้านขายเป็นพวกเบนโตะพวกข้าวกล่องอะไรต่างๆเนาะก็ สามารถซื้อขึ้นไปทานบนรถไฟได้นะ
ราคาเบาด้วย
อ่าฮะ
สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งเคยมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกอาจจะงงหน่อยนะครับว่าเรามาถูกหรือเปล่า รถไฟที่กำลังจอดเทียบอยู่ใช่ขบวนที่เราต้องขึ้นไหม อันนี้ให้ลองสังเกตดูบนตั๋วของเรานะครับ จะมีเวลาและมีชื่อขบวนบอกด้วย บางทีเราอาจจะลงมาถูกชานชาลาแล้ว แต่รถที่จอดอยู่อาจจะไม่ใช่ขบวนของเราก็ได้นะครับ ให้ดูที่บอร์ดอีกที ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาจะเรียงกันตามเวลาไปเรื่อยๆนะครับ หากช้าหรือมีเหตุขัดข้องใดๆ ก็จะมีหมายเหตุเป็นตัวหนังสือสีแดงแจ้งให้ทราบ อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะสถานีใหญ่อย่างเช่นสถานีโตเกียวหรือสถานีชินจูกุ ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถไฟแทบจะวิ่งผ่านทุก10นาทีต่อขบวนเลยนะครับ
ทุกคนครับขึ้นลงรถแล้วเนาะตัว Shinkanzen สายที่จะไปอุซึโนมิยะนะครับจะเป็นที่นั่งแบบ3 2นะก็คือ2เป็นทางเดินแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น3ที่นั่งนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะนั่งติดหน้าต่างก็เลือกเป็นแถว A นะครับแล้วก็เป็นแถวD ไม่ใช่แถว E แถว A กับแถว E นะครับจะติดหน้าต่างนะครับถ้าเกิดเวลาจอง ในเว็บก็เลือกเป็นแถว A กับแถว E นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่สถานีอุซุโนมิยะแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางจากสถานีอูเอโนะประมาณ50 นาทีนะครับก็จะไปถึงสถานีอุซุโนมิยะออกจากขบวนรถแล้วเนี่ยให้มองหาป้ายนิโกะไลน์นะครับจะเป็น สีส้มแบบนี้ นะครับแล้วก็เดินตามป้ายนิโกะไลน์ไปเรื่อยๆเลยไม่ยากนะฮะ ไปกันเถอะ ไป ไม่ยากเลย
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะอีสัตว์ หนึ่งสองสาม
อ่ะ เฮ้ย
อ่ะขวาซ้าย
<laughs> อะไรเนี่ย
คือที่อะไร
ทุกคนครับเดินตามป้ายนิโกะไลน์มาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับ ชานชาลาที่5ตอนนี้นะครับแล้วก็มาดู ขบวนอ้าวเราเปลี่ยนภาษาใส่กูเลย ดูอยู่
นิโก้นิโก้นิโก้
ดูอยู่ดีๆก็เปลี่ยนภาษาใส่กูเลยนะฮะ รอบต่อไปน่าจะรอบ 10:30 เนาะ ใช่ 10:31 นาที แล้วก็รอสักครู่นะฮะ ทุกคนเราน่าจะลืมบอกไปอย่างหนึ่งอ่ะถ้าสมมติว่าเราจองตั๋วล่วงหน้าในเว็บใช่ไหม ถ้าเกิดว่า search ว่าไปนิโกะอ่ะมันจะพาไปอีกสายหนึ่งซึ่งมันจะช้ากว่านะครับ ก็แต่มันจะวิ่งตรงแต่มันจะช้ากว่าคือแต่เราถ้าไปอย่างเราเราจะแนะนำให้นั่ง Shinkanzen มาลงที่สถานีอุซุโนมิยะก่อนนะครับให้ search เป็นต้นทางเป็นอูเอโนะแล้วก็ปลายทางเป็นอุซุโนมิยะนะครับพอมาถึงอุซุโนมิยะแล้วเนี่ยก็เดินตามป้ายนิโกะมาได้เลยนะครับเดินตามทางมาเรื่อยๆไม่ยากนะครับมันจะมีป้ายตลอดเลยมีทั้งข้างบนข้างล่างมองพื้นก็มีบอกนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วใบเดิมเลยตัว JR wide pass นะครับนั่งรถต่อไปที่นิโกะได้เลยนะครับ มาถึงสถานีนิโกะแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปสถานีข้างในแล้วก็จะมีจุดขายรถบัสนะครับเดี๋ยวเราก็ไปซื้อตั๋วรถบัสกันนะไป เรียบร้อยแล้วจะได้บัตรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นี่น่าจะแบบ
โอเคไป เดินออกจากสถานีรถไฟนะครับผมเลี้ยวขวามาเลยนะจะเจอกับตัว Ticket Office อันนี้ นะครับแล้วก็เราก็มาซื้อตั๋ว มาซื้อ pass นะครับถ้าเกิดเป็น pass ตัว World Heritage ที่เราซื้อเนี่ย จะอยู่ที่600 เยนนะครับเดี๋ยวเราให้ดูราคาทั้งหมดเนาะมันจะมีหลายเส้นทางนะครับบัสจากที่นิโกะนี่นะครับก็จะมี สาย 1A 1B 1C นะครับแต่วันนี้เราซื้อเป็น 1B 1B เนาะเพราะเราอยู่แค่วันเดียวนะครับ ก็จะเป็นสายที่ไปวนรอบตัว World Heritage นะครับ ตั๋วตอนนี้ขึ้นมาเป็นราคา600 เยนแล้วนะครับผมสามารถใช้ได้1วันขึ้นลงกี่รอบก็ได้นะ ไป ทุกคนครับพอออกมานอกสถานีนะให้สังเกตป้ายรถบัสจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าอย่างสายสีแดงของเราคือสาย 1A ใช่ไหมเราก็คือไปรอตรงป้ายได้เลยแต่ว่าพอดีตอนนี้เราจะเดินไปมินิมาร์ทก่อนเราก็เลยกะจะไปดักขึ้นที่สถานีตรงโทบุนิโกะนะครับที่นิโกะอ่ะมันจะมีสถานีรถไฟ2สถานีนะ เพราะฉะนั้นยังงงนะสถานีนิโกะ JR กับสถานีโทบุนิโกะคือคนละสถานีกันนะครับทุกคนแต่ว่าเราไปสามารถไปขึ้นที่นั่นได้เราไปรอ ไปซื้อของแล้วก็ไป รอขึ้นที่นั่นแทนนะครับ อุ้ย <laughs> ตอนนี้ก็คือสภาพถนนเพราะเมื่อวานที่โตเกียวหิมะตกหนักมาก วันนี้ก็เลยจะชุ่มฉ่ำนิดนึงเนาะ บรรยากาศคือคนละอย่างเลยเมื่อวานคือแบบตกหนักไม่ลืมหูลืมตาตกแบบไม่เห็นอะไรเลยอะ
อันนี้ล่ะ
วันนี้คือโอ้โหฟ้าแบบแจ่มแจ้งมาก มองเห็นแทบจะมองเห็นตึกใบหยกอยู่แล้วตอนนี้ แบบอยู่นี่นะครับทุกคน เลี้ยวขวาออกจากสถานีนิโกะเดินมาเรื่อยนะครับประมาณสัก300 เมตรเนาะ ทางขวามือเราก็เจอกับสถานีโทบุนิโกะ สายนี้ก็คือสามารถนั่งตรงจากอาซากุสะมาได้เลยนะครับ แต่เราจะไปมินิมาร์ท <laughs> อยู่ไหนวะ เพราะเราจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ขวามือมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวลองไปดูก่อนปะ
ผมไม่เมืองไทย ลื่นนะ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีโทบุนิโกะนะเดินมาจากสถานี JR นิโกะนิดนึงนะครับตอนแรกว่าจะหาซื้อผ้าพันคอก่อนแต่แบบว่า มันไม่มีอ่ะก็เลยไม่เป็นไรไม่หนาวเดินมาหายหนาวแล้ว เราก็มาต่อแถวเป็นตัวรถบัสนะครับที่จะไปชม World Heritage นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตรงจุดจอดรถบัส 2B นะครับผม ตรงนี้นะ มันจะเขียนว่า World Heritage Sightseeing Bus นะครับก็มาต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะ คือถ้าดูใน map มันจะงงนิดนึงนะเพราะว่าใน map มันจะบอกให้รอที่แบบ ตัวบัส number 2 แต่ว่าตัว number 2 ของโทบุนิโกะมันจะมีแบบ 2A 2B 2C ไงแล้วก็ดูตรงถ้าเราเป็นตัว
2B
World Heritage เราก็มาตรง 2B นะครับดูป้ายดีๆมีป้ายบอก แล้วจุดแรกที่เราจะไปก็คือเป็นตัว
สะพาน
สะพานชินเคียวเขาบอกว่าเป็นสะพานที่สวยไปติดอันดับ top 3ของญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู นะ เขาบอกมีให้ขอพรด้วย เขาจะบอกว่าให้โยนจรวดลงไปขอพร เดี๋ยวพาไปดูว่าทำยังไงนะฮะ
ここで降りた方がいいです。
ทุกคนครับถึงจุดที่หมายแรกของเราสะพานชินเคียวนะครับ ก็ <coughs> ลงที่ป้ายที่7นะครับเดินมาด้านหน้าแล้วก็โชว์ไข่ทองคำให้คุณลุงเขาดูคนขับดูนะฮะเรามีวันนี้เป็นไข่ทองคำพิเศษขึ้นลงกี่ป้ายก็ได้นะ ไปนี่ข้างหน้าเราถึงแล้วสะพานชินเคียว อันนี้เหมือนถ้าเกิดจะข้ามสะพานมันจะต้องมีค่าเข้าด้วยนะเราไม่แน่ใจว่ามันขึ้นราคาหรือยังว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหสะพื้น พื้นเละมาก ระวังลื่นเด้ออุ้ยลื่นอยู่นะ อันนี้ระวังเลยลื่นจริง ถึงแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในสะพานกันตอนนี้ค่าเข้ามันจะมีค่าเข้าอยู่ที่300 เยนนะฮะ สำหรับผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมถูกละโอเค นะแล้วก็ที่นี่เขาจะมีธรรมเนียมกันในการขอพรอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีจรวดให้เราพับกระดาษ เอ้ยกระดาษให้เราพับจรวด จรวดพับกระดาษคืออะไรกระดาษพับจรวด แล้วก็ขอพรแล้วก็โยนลงไปในแม่น้ำนะฮะป่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวจ่ายก่อนเลยนี่นะครับ แล้วก็มาจ่ายค่าเข้า300 เยนนะฮะ
เท่าไหร่600
300 เยน มีไหมฝากหน่อยดิ เกียดล้วง ฝากก่อน300 เยนเดี๋ยวทอนให้ แล้วก็จะได้บัตรแบบนี้มานะฮะทุกคนเดี๋ยวดู แบบนี้เนาะโอเคไป ทีนี้ อันนี้เขามีกระดาษให้พับจรวดแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ได้นี้พับหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อก่อนมันจะมีเดี๋ยวไปดู
แต่เขาแบบโลกร้อนนะ
ทุกคนเขาน่าจะยกเลิกไปแล้วอะไอ้จรวดเอ้ย อีกแล้วกูก็จะจรวดพับกระดาษจะได้กระดาษที่พับจรวดอะ ตอนนี้เราก็มายืนขอพรตามปกติของเราก็แล้วกันเนาะ นี่จ้าชินเคียวที่โดนหิมะปกๆนิดนึง น่ารักสวยมากไหนดู ดูฮะทุกคนสะพานที่ติดอันดับ สวยที่สุด top 3 ในญี่ปุ่นนะฮะเป็นยังไง นี่จ้า ระวังลื่นนะฮะ อุ๊ยอุ๊ย หิมะหล่นใส่หัว
โดนหัวเหรอ
เห็นไหมแค่เข้ามาเทพเจ้ากูอวยพรแล้วอะ รู้เลยนะคะว่าเป็นคนแบบไหน <coughs> อ่าฮะ นี่ครับทุกคนเป็นไงสวยว้าว เนี่ยเขาจะมีเป็นโซ่กั้นไว้นะฮะเราก็อย่าเดินล้ำเส้นเด้อก็เดินแค่ตรงกลางนะฮะ ว้าวเป็นไง สวยเนอะ ตัวนี้ที่นิโกะนะครับเขาจะนิยมมาในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็คือช่วงประมาณ ปลายเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนนะฮะตอนนี้จะสวยมาก ตอนนี้เรามาหน้าหนาวเนาะมันก็จะแห้งไปหมดแล้วถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็จะเป็น ใบไม้สีเหลืองสีส้มสวยมากเลยนะครับ ทุกคนครับไอตัวสะพานชินเคียวเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นสะพานที่สวยงามติด top 3ของญี่ปุ่นแล้วนะครับความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสะพานนี้นะครับเวลามีงานสำคัญเช่นงานแต่งงานเนี่ยคู่บ่าวสาวเขาจะมาเดินข้ามสะพานนี้กันนะครับเขาถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับให้ชีวิตคู่ราบรื่นนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นระฆังคู่รักอยู่ตรงหน้าทางเข้าสะพานนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนาะ ไปกันเถอะ move และนี่นะครับตอนนี้เขา <laughs> เทพเจ้าเขาก็มีการปรับตัวเนาะเช่นกันเหมือนเรา
ยุค 3G ยุค 5G 5G
เป็นยุค 5G แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเหรียญ5เยนใช่ไหมเราสามารถสแกนได้
ใครไม่พกเงินสดสามารถมี QR code เทพเจ้ามี QR code
ตอนนี้เทพเจ้าเปิดรับ QR code แล้วโลกเรามาไกลถึงทุกวันนี้แล้วนะ เนี่ยอีพวกคนบาปเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เลยเจอแต่เรื่องไม่ดี
เออ
ทุกคนครับพอเดินออกมา จากตัวสะพานนะครับทางซ้ายมือเนี่ยเขาจะมี กระดิ่งเขาเรียกว่าเป็นกระดิ่งคู่รักเนาะที่ทุกคนแบบเวลาคู่รักมาเขาต้องมาขอพรกันนะครับทางซ้ายมือนี่
ทำไมท่าเขย่าแปลกๆอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปโซน มรดกโลกกันต่อนะครับเป็นโซนศาลเจ้านิโกะนะครับ ไป ทุกคนครับนั่งบัสต่อมาอีกประมาณ2ป้ายเนาะเราก็จะมาถึง เจดีย์ฟุตตระซังนะฮะ มานิโกะก็คือต้องเหมือนเป็นแลนด์มาร์คนิโกะเลยใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปไปตรงเนี้ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นในรูปแบบเวลา search คำว่านิโกะต้องเห็นเจดีย์อันเนี้ย โอ้ย แล้ววันนี้ก็คือมันเรามาหลังจากหิมะตกหนักมากเมื่อวานเนี้ยตอนนี้ก็คือทางเดินแบบ ชุ่มฉ่ำจ้ะ เละไปหมด ว้าย ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะ รองเท้าเปียกแล้ว ได้ เดินไป ก็แต่นะครับ เราลืมบอกว่ามันจะมีค่าเข้าชมนะครับทุกคน300เยนแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่ามันเราเมื่อกี้เราส่องดูแล้วมีเจดีย์บางส่วนที่เขาแบบปิดปรับปรุงอยู่อ่ะ <laughs> เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรดูข้างนอกก็แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปก็เข้าไปได้นะ อุ้ย นี่ตอนนี้เดินหวาดระแวงมากเดินไปก็หิมะ
มันเป็นดินใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่มันเป็นเหมือนยางมะตอยอ่ะ เป็นหินกรวด ถ้าเกิดใครจะเข้าไปก็ไปได้นะ ถ้าเกิดเคยมา เอ้ย ถ้าเกิดยังไม่เคยมาก็ลองก็ดี เลยเราเคยมาครั้งนึงแล้วไงเราก็เลยแบบดูข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวพาเดินไปทางฝั่งไปดูฝั่งนู้นกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะช่องเราเมื่อไหร่ก็ตามที่มาวัดหรือศาลเจ้าก็จะต้อง <laughs> วนเข้าไปดูเครื่องราง <laughs> มันยังไงกันนะ เดี๋ยวเราแวะไปดูสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คืออะไรป้ายคู่รักเหรอ
ต้องมีเน็ต
Votive picture Votive แปลว่าอะไร Votive picture
โคตรเท่
Charm case Sound body Have a easy birth อันนี้คืออะไรคลอดง่ายแปลตรงตัวมากอะ
Easy Bird
Have a easy birth <laughs> คลอดง่าย
อะไรนะ
Have a happy married life ก็คือแต่งงานเรื่องแต่งงานงานแต่งขอให้มีชีวิตคู่ที่ดี
หลังแต่งงานมีความสุข
Good relationship ความสัมพันธ์ต่างๆ นี่อะไรเอ่ย Plug up heat charm คืออะไรวะ Plug up คืออะไร Make you good direction
ชาว่ามีเสน่ห์
แต่ plug up คืออะไร
Study Perfection ก็มีนะเรียนแบบเลิศ
Happy Bell ระฆังแห่งความสุข
Beauty Charm โอ้ย
สวยงามที่ซื้อให้น้องสาวเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ต้องซื้อไป100 อันแล้ว
โอ้ย ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนเครื่องรางของศาลเจ้า นิโกะฟุตระซังนะฮะ โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคนกับคลิปแนะนำการเดินทางมานิโกะด้วยบัตร Tokyo wide pass นะครับผม ส่วนตัวเรานะเราว่าเรามันก็คุ้มนะสำหรับคนที่จะแบบว่าเดินทางไปหลายที่ เช่นถ้าบัตรเนี้ยมันสามารถไปได้ทั้งแบบคาวากุจิโกะไปภูเขาไฟฟูจิหรือว่าจะไปเล่นสกีที่การายูซาวะก็ได้ หรือว่าจะมาแช่ออนเซ็นพักผ่อนที่นิโกะก็ได้นะครับผมใช้ได้3วัน แต่สำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อแล้วก็เดินทางแค่ในโตเกียวแล้วโตเกียวเนี่ยเราว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ ซื้อพวกบัตร one day card บวกบัตร subway อะไรเงี้ยจะคุ้มกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมว่าไล่ตอบนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย